อ๋อท่านครับเรื่องคนละครึ่งเฟสสอง
ครับกำลังทำอยู่ครับ
ตก ตกลงมีใช่ไหมครับ
กำลังทำอยู่ครับ
อ่า จะพอบอกอะไรได้บ้างฮะท่าน
เดี๋ยวผมต้องหาเดี๋ยวให้ออกมาก่อน
ทันทันทัน
ทันครับต้องทันเนี่ยครับ
ทันยุบสภาแน่นอน
ทันมกรา
ทันมกราใช้วันที่1 มกราใช้ต่อ
ก็พยายามจะทำให้ทันก็จะได้มีความต่อเนื่อง
พอจะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับงบกลางที่มีอยู่ตอนนี้ได้ไหม
ต้องหาสำนักงบเลยครับ
แต่เรื่องสถานการณ์น้ำท่วมเรายังมีงบประมาณมาดูแล
ยังมีครับงบกลางยังผมว่าเหลืออยู่เยอะนะยังใช้ไปไม่ถึงครึ่งหรอก
อืม
นะครับยังเหลือเยอะมีพอครับ
แต่พอมาทำคนละครึ่ง
ครับ
เหลือมาทำคนละครึ่ง
อะไรนะครับ
เหลือมาทำคนละครึ่งใช่ไหมครับ
ก็ผมว่าถ้าเป็นเรื่องนโยบายของรัฐบาลนะครับก็ต้อง สำนักงบประมาณก็ต้องบริหารจัดการเงินมาแล้วก็ออกแบบมาตรการไปว่าจะทำยังไงแตกต่างจาก
พอ
เฟสที่หนึ่งยังไง
พอที่จะได้มากเท่ากับเฟสที่หนึ่งไหมครับ
เดี๋ยวทำการบ้านก่อนครับเร็วไปครับเร็วไป
เดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 กระทรวงการคลังยืนยันและมีการสั่งการจากท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินลงมาแล้วนะคะว่าในส่วนของการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนการยุบสภาค่ะและภายในไม่เกินวันที่ 12 ธันวาคม 2568 นี้ซึ่งกระแสข่าวเรื่องนี้ก่อนหน้านี้หลายคนติดตามและก็รอคอยนะคะวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนจะได้รับสิทธิ์ในการเติมเงินเท่าไหร่และความคืบหน้าในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการเพิ่มเงินเติมเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้เป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญส่งท้ายปีได้หรือไม่ได้อย่างไรได้แบบไหนนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศโครงการคนละครึ่งพลัสสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดนะคะหลังจากที่ทางรัฐบาลเปิดให้พี่น้องประชาชนรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็ร้านค้ารายเล็กรายย่อยนะคะนำเข้าสู่กระบวนการในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทยแต่สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเราเรียกว่าบัตรคนจนค่ะแม้จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสแต่ท่านก็ได้รับการเติมเงินแล้วก็โอนเงินให้นะคะทั้งหมด2เดือนก็คือวันที่1พฤศจิกายนและวันที่1ธันวาคมรวมอยู่ที่ 1,700 บาทในการเติมเงินที่ได้รับสิทธิ์วงเงินรูดซื้อสินค้าเดิมอยู่แล้ว300 บาทรวมจ่ายต่อเดือนที่ได้รับ2ครั้งก็คือเดือนละ 1,150 บาทนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะได้รับเงินไปแล้วใช้ให้หมดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากใช้ไม่หมดวงเงินตรงนี้จะโดนยึดคืนนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นฝากประชาสัมพันธ์เลยใครได้รับสิทธิ์ใช้เงินให้หมดสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1,150 บาทร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะทั้งนี้ค่ะหากพี่น้องประชาชนใช้เงินไม่หมดนะคะเงินจะถูกริบคืน